ตั้งแต่เปิดจักรวาลของ Monsterverse มา เพื่อนๆสังเกตกันไหม ว่าในหนังแต่ละภาคจะต้องมีการเปิดตัวเหล่าไททันตัวใหม่ๆออกมาแทบทุกครั้ง ทั้งตัวหลักที่เป็นดั่งบอสประจำภาค หรือแม้แต่ตัวประกอบที่ออกมาไม่กี่วิ แต่ดันได้ออกของเล่นดั่งคนหิวเงิน อันหลังนี่ส่วนตัวนะ ถึงแม้จะได้ออกมาโลดแล่นเพียงไม่กี่วิ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าอีกหนึ่งสิ่งที่มาช่วยเพิ่มความสนุกให้กับเรื่องราวก็คือพวกเขาเหล่านี้ กับแก๊งไททันตัวประกอบ ที่จะคอยสร้างสีสันให้กับเนื้อเรื่อง บอกเลยว่าบางตัวในนี้อาจจะเจ๋งไม่แพ้ตัวหลักๆ เลยก็ได้ เรียกว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระที่แท้จริง ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับพวกมันเหล่านี้กันครับ กับเหล่าไททันตัวประกอบจาก Monsterverse ที่คุณไม่ควรมองข้าม โดยใน list นี้ผมจะขอเน้นไปที่ไททันที่โผล่ในหนังเป็นหลักก่อนนะครับ พวกตัวใน comic หรือสื่ออื่นๆของ Monsterverse ผมอาจจะเก็บไว้เล่าในคลิปหน้า และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมกันเลยดีกว่า จะมีตัวอะไรบ้าง จะเจ๋งอย่างที่พูดแค่ไหน ไปชมกันเลย let's go เริ่มจากในภาคแรก ที่เป็นดั่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกับ Godzilla 2014 ซึ่งในภาคนี้นอกจากไททันตัวหลักอย่าง Godzilla และมุโตะแล้ว เรายังจะได้เห็นซากของไททันปริศนาในช่วงต้นเรื่องอีกด้วย ซึ่งเดาจากรูปพรรณสันฐานแล้ว น่าจะเป็นไททันสายพันธุ์เดียวกับ Godzilla หรือโกจิระ โดยใน comic Godzilla Aftershock ที่เป็นเรื่องราวก่อนหนัง Godzilla King of Monster ได้มีการเปิดเผยชื่อของไททันปริศนาตัวนี้เอาไว้ นั่นก็คือดากอน หรืออีกสมญานามเทพอัศนีไรจิน หนึ่งในไททันสายพันธุ์โกจิระ ที่เป็นดั่งเทพเจ้าของชาวญี่ปุ่น โดยในศตวรรษที่ 11 ก่อนคริสตศักราช ชาวฟินิเชียนบางส่วนได้ทำการอพยพมายังหมู่เกาะญี่ปุ่น และได้พบกับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่เชื่อว่าเป็นเทพเจ้าของพวกเขาอย่างดากอน ซึ่งมันได้เข้าต่อสู้กับไททันอีกตัวอย่างจินชินมูชิ หรืออีกชื่อที่เราคุ้นเคยกับมุโตะพรามศัตรูตามธรรมชาติของโกจิระ ซึ่งมันได้เข้าจัดการกับดากอนจนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ และได้ปล่อยปรสิต2ตัวไว้ที่ร่างของมัน เกิดเป็น2ผัวเมียมุโตะจาก Godzilla 2014 ลักษณะความสามารถโดยรวมของเจ้าดากอนนั้นแทบไม่ต่างจากก็อดซิลล่าเพียงแต่จะมีขนาดครีบที่เล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด ก็คงต้องรอดูในภาคต่อๆไปว่าซากของเจ้าดากอนจะถูกฝังลืม หรือจะถูกนำไปต่อยอด ไม่แน่ว่าในอนาคต เราอาจจะได้เห็นคิริวในจักรวาลของ Monsterverse ที่ทำจากซากกระดูกของดากอน ก็เป็นได้ ห่างกันไม่ไกลมากจากฟิลิปปินส์สู่ดินแดนอันสาบสูญในหมู่เกาะแปซิฟิก Skull Island จาก Kong Skull Island นี่คือเกาะที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตสุดพิสดาร มีตั้งแต่ไททันขนาดมหึมาอย่างคองและสเกลคอลเลอร์ หรือจะเป็นเหล่าซูเปอร์สปีชีส์ซึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็น Mother Longlegs เจ้าแมงมุมยักษ์ขนาด 20 ฟุตจากเกาะกะโหลก ชื่อและดีไซน์ของมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากแมงมุมอีกหนึ่งสายพันธุ์นั่นก็คือ Daddy Long Leg ผมว่าตามห้องน้ำบ้านใครหลายๆ คนน่าจะมีเจ้าตัวนี้กันนะ โดยเจ้า Mother Long Legs เป็นแมงมุมที่มีลักษณะหน้าตาคล้ายต้นไผ่ มันมักจะใช้ขาอันเรียวยาวของมันกลมกลืนไปกับป่าไผ่เพื่อใช้จัดการกับเหยื่อดวงซวยที่หลงเข้ามา ซึ่งมันได้ใช้ความสามารถนี้จัดการกับทหารของแพ็กการ์ดด้วยความเงียบเชียบ นอกจากขาอันเรียวยาวของมันแล้ว มันยังมีแขนคล้ายกับปู คาดว่าน่าจะใช้จับเหยื่อในระยะใกล้ ถึงแม้จะมีขนาดตัวมากถึง 20 ฟุต แต่มันนั่นกลับอ่อนแอมากๆ แม้แต่มีดพร้าธรรมดา ก็สามารถฟันขาของมันให้ขาดได้ ไม่ต่างจากต้นไผ่ ความสามารถของ Mother Long Legs นอกจากขาของมันจะยาวคล้ายกับต้นไผ่แล้ว มันยังสามารถใช้เป็นหอกแหลมเพื่อจับเหยื่อของมัน และฉีดพิษเข้าไปในร่างกายจนเป็นอัมพาต ด้วยความที่เป็นแมงมุม จะขาดสิ่งนี้ไปก็คงไม่ได้กับใย ซึ่งใยของมันจะมีลักษณะคล้ายกับเอ็นกล้ามเนื้อที่ออกมาจากท้อง ใช้สำหรับดักจับและตรึงเหยื่อเอาไว้ เพื่อลากเข้าไปกิน แอบน่ากลัวอยู่นะอันนี้ อีกทั้งมันยังแพร่พันธุ์ไวมากๆ มันเป็นสัตว์ที่สืบพันธุ์ได้โดยไม่อาศัยเพศทำให้พวกมันสามารถออกลูกออกหลานได้ไว จนแทบไม่ต่างจากการโคลนนิ่งตัวเอง สปอร์แมนติส เจ้าตั๊กแตนยักษ์ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับต้นไม้ ถามจริงใครมันจะมองออกบ้างเนี่ย โดยผิวหนังของมันจะมี texture เหมือนกับเปลือกไม้ เมื่อนอนลง มันก็แทบไม่ต่างจากท่อนซุง ซึ่งมันได้ใช้วิธีนี้ในการพรางตัว และอาจจะใช้ในการจับเหยื่อที่หลงเข้ามาใกล้ เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ จริงๆพวกมันเป็นสัตว์กินเนื้อ ซึ่งถ้าให้เทียบกับสัตว์กินเนื้อตัวอื่นในเกาะเนี่ย เจ้านี่น่าจะติ๋มไปสักหน่อย อารมณ์เหมือนนักเลงหน้าปากซอยอะไรงี้ ไม่ใช่รุ่นใหญ่แบบพวก Skullcrawler ความสามารถของเจ้าสปอร์แมนติส นอกจากการพรางตัวสุดเหนือชั้นของมันแล้ว มันยังมีขากรรไกรที่แข็งแรง ใช้สำหรับบดขยี้ศัตรู หลังจากที่มันจัดการกับเหยื่อได้สำเร็จ มันจะทำการย่อยและห่อหุ้มเหยื่อของมันด้วยน้ำนมที่มีโปรตีนสูง เกิดเป็นอำพันคริสตัลที่อยู่ในอุจจาระของมัน ตัวต่อมา Skur Buffalo หนึ่งในสัตว์กินพืชท้องถิ่นจากเกาะกะโหลก มันเป็นสัตว์ในสปีชีส์เดียวกันกับควายเอเชีย โดยมีลักษณะพิเศษคือร่างกายของมันจะหลอมรวมกันกับพืช ซึ่งจะสามารถสูบฉีดคลอโรฟิลล์เพื่อหล่อเลี้ยงพืชบนร่างกาย ซึ่งพืชเหล่านี้นอกจากจะใช้อำพรางตัวได้แล้ว มันยังสามารถสร้างออกซิเจน ที่ทำให้เจ้า Skur Buffalo อาศัยอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลานาน ด้วยความที่มันเป็นสัตว์กินพืชที่ไม่มีพิษมีภัยทำให้พวกมันมักตกเป็นเหยื่อของเหล่านักล่าบนเกาะไม่ว่าจะเป็น Skullcrawler หรือ Killer Chameleon ก็ตามห่วงโซ่อาหารนะนะ นอกจากความสามารถในการพรางตัวและดำน้ำแล้ว มันยังมีขนาดตัวมากถึง 13 เมตร ซึ่งนั่นก็มากพอที่จะชน หรือเหยียบรถคันเล็กๆให้แหลกได้อย่างไม่ยาก ถ้าเกิดไม่ไปกวนตีนมันก่อนนะ Leaf Wing เจ้านกนักล่าหน้าเอ๋อแห่งเกาะกะโหลก คุณดูหน้ามันสิครับ นึกว่าไฮยีน่าใน Lion King มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานมีปีก คล้ายกับไดโนเสาร์ตระกูลเทอราโนดอน พวกมันเป็นสายพันธุ์แยกย่อยมาจากไซโควัลเจอร์ อีกหนึ่งนักล่าเจ้าเวหาบนเกาะกะโหลก ที่มีความดุร้ายและก้าวร้าวกว่า Leaf Wing เห็นหน้าตาเอ๋อๆแบบนี้ แต่มันนั่นกลับอันตรายกว่าที่คิด พวกมันมักอยู่รวมกันเป็นฝูงและออกล่าเหยื่อด้วยกันเป็นทีม โดยการจับเหยื่อขึ้นไปบนอากาศ และใช้ปากที่แหลมคมคล้ายกับใบเลื่อย ตัดอวัยวะของเหยื่อด้วยความรวดเร็ว ฉากนี้คือสยองจัดๆ อีกทั้งผิวหนังของมันยังสามารถปล่อยสารคัดหลั่งคล้ายกับขี้ผึ้งซึ่งจะมีคุณสมบัติทำให้เกิดอาการหลอน และยังสามารถนำมาใช้เป็นยาชาได้ ซึ่งชาวอีวีส่วนใหญ่มักจะนำสารตัวนี้มาเป็นยารักษา หรือใช้ในพิธีกรรมต่างๆของเผ่า ไมสควิดเจ้าหมึกยักษ์จากเกาะกะโหลก มันเป็นสัตว์ในสปีชีส์เดียวกันกับปลาหมึกยักษ์ ซึ่งสันนิษฐานว่ามันอาจเกิดการกลายพันธุ์จากความร้อนใต้พิภพบนเกาะกะโหลกทำให้ขนาดตัวของมันใหญ่ขึ้นมากถึง2เท่า มันอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำจืดของเกาะเพื่อคอยจับสัตว์ตัวเล็กๆกินเป็นอาหาร แต่ดูเหมือนว่ามันจะเล่นรุ่นใหญ่ไปหน่อยนะ มันพยายามจัดการกับคองด้วยหนวดทั้ง 8 ของมัน ซึ่งก็มีแรงมากพอที่จะสามารถตึงคองไว้กับที่ได้ แต่ก็ได้แค่นั้นแหละ จบด้วยการเป็นอาหารเที่ยงของพี่คอง บอกเลยว่าการเป็นรุ่นใหญ่บนเกาะกะโหลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ความสามารถต่างๆของเจ้าไมสควิดนอกจากหนวดทั้ง 8 ของมันแล้ว มันยังสามารถพ่นหมึกที่มีความร้อนสูงใส่ศัตรูได้อีกด้วย ความพิเศษอีกอย่างของมันก็คือ ขากรรไกรของมันยังสามารถหมุนได้ด้วยความเร็วสูง เพื่อสร้างอ่างน้ำวนในการดูดเหยื่อของมันลงไปในน้ำ ตัวต่อมา Snare Hunter เจ้ามดยักษ์นักล่าแห่งเกาะกะโหลก โดยในเรื่องเจ้ามดยักษ์พวกนี้ได้ถูกพูดถึงโดยแฮงค์มาโล เขาได้เตือนให้คนในกลุ่มระวังถึงมดยักษ์ที่อยู่บนต้นไม้
Keep your eyes open. Up in the trees, too. Ants. Fucking ant.
ซึ่งก็น่าเสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นพวกมันเลยแม้แต่ฉากเดียว แต่ใน Tabletop Game อย่าง Kong Skull Island Cinematic Adventure เราจะได้เห็นเจ้า Snare Hunter แบบเต็มๆ พวกมันแบ่งออกเป็นวรรณะเหมือนกับมดปกติ ทั้งมดงานซึ่งจะมีขนาดตัวที่เล็กที่สุด Guardian มดเพศผู้ มีลักษณะเป็นมดที่มีปีกทำหน้าที่ในการปกป้องราชินี และ Valkyrie โดยมันเป็นมดที่มีขนาดตัวมากถึง 90 เซนติเมตรทำหน้าที่ในการออกหาอาหาร มีลักษณะเด่นคือ สีผิวที่เป็นสีเขียวคล้ายกับตะไคร่น้ำ และหนวดที่เป็นเหมือนกิ่งไม้ คาดว่าน่าจะใช้สำหรับพรางตัว อีกทั้งมันยังมีหน้าท้องเป็นสีน้ำเงิน และจุดสีฟ้าเรืองแสงคล้ายกับดวงดาว เพื่อกลมกลืนไปกับท้องฟ้ายามค่ำคืน มดราชินี วรรณะใหญ่สุดของกลุ่ม มีขนาดตัวมากถึง 130 ฟีต หรือประมาณ 39 เมตร เรียกว่าใหญ่กว่ามดตัวอื่นมากถึง 30 เท่า ลักษณะเด่นของมดราชินีจะแตกต่างกับมดตัวอื่นโดยสิ้นเชิง มันมีขากรรไกรล่างที่ใหญ่มาก สามารถบดขยี้ศัตรูได้อย่างง่ายดาย หนวดของมันมีลักษณะคล้ายกับใบสนที่มีกิ่งเรืองแสง และมีดวงตาสีขาว ต่างจากตัวอื่นที่มีดวงตาสีดำล้วน นอกจากเหล่าซูเปอร์สปีชีส์ที่อยู่บนเกาะแล้ว เรายังจะได้เห็นซากของไททันหรือสัตว์ปริศนาภายในเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซากโครงกระดูกของพ่อและแม่ของคอง ซึ่งใน comic Birds of Kong ได้มีการระบุเอาไว้ว่าทั้งคู่เป็นเพียงสมาชิก 2 ตัวที่เหลือของสายพันธุ์ที่หลงเหลืออยู่บนเกาะหลังจากสงครามกับพวกสเกลคอลเลอร์ ในขณะที่แม่ของคองกำลังตั้งท้อง เหล่าสเกลคอลเลอร์จำนวนมากได้บุกเข้ามาที่รัง ทั้งสองจึงต้องเข้าต่อสู้กับพวกมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่ามกลางสมรภูมิที่ร้อนระอุ คองได้ถือกำเนิดขึ้นมา และถูกนำไปซ่อนไว้ในถ้ำเพื่อความปลอดภัย ก่อนที่ทั้งพ่อและแม่ของมันจะถูกสังหารลงต่อหน้า จนเกิดเป็นซากกระดูกที่พวกเราเห็นกันในเรื่อง นอกจากนั้นก็ยังมีซากกระดูกของไดโนเสาร์อย่างไทเซราทอปซึ่งในเรื่องก็แทบไม่มีข้อมูลอะไรเลย นอกจากมันจะถูกใช้เป็นป้อมปืนในการต่อสู้กับพวกสเกลคอลเลอร์ ฉากนี้แม่งอย่างเท่เลยวะ ต่อมาในปี 2019 ได้เกิดอีเวนต์ใหญ่อย่าง King of Monster ที่คิงกิโดล่าปลุกเหล่าไททันจากทั่วทุกมุมโลกมาไว้ในภาคเดียวกัน ทั้งตัวหลักอย่างก็อดซิลล่า คิงกิโดล่า มอทรา โรแดน และเหล่าตัวประกอบอีกนับไม่ถ้วน ทั้งตัวที่มีบทบาทเล็กน้อยในเรื่อง หรือแม้แต่ตัวที่มีแค่ชื่อ เริ่มกันที่เจ้าไททันภูเขายักษ์เมทูเซลา เมทูเซลา ชื่อของมันมีที่มาจากบุคคลในพระคัมภีร์อย่างเมทูเซลา ซึ่งว่ากันว่าเขาคือชายผู้มีอายุยืนยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมีอายุมากถึง 969 ปี ลักษณะเด่นของมัน มันเป็นสัตว์สี่เท้าที่มีหน้าตาเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลาน โดยมีร่างกายเป็นภูเขาขนาดมหึมา ซึ่งทำให้มันสามารถกลมกลืนไปกับภูมิทัศน์รอบด้าน เจ้าเมทูเซลา มันได้จำศีลอยู่ใน Outpost 67 ใกล้กับเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี จนกระทั่งในปี 2019 มันได้ถูกปลุกขึ้นโดยเสียงเรียกของคิงกิโดลาและได้เข้าทำลายบ้านเมืองต่างๆ ที่อยู่ใกล้เคียง เหมือนกับเหล่าไททันตัวอื่น ก่อนที่สุดท้าย พวกมันจะเดินทางไปที่บอสตัน และได้โค้งคำนับให้กับราชาคนใหม่อย่างก็อดซิลล่า เห็นหน้าตาแบบนี้แต่ทางโมนาชจัดประเภทให้มันเป็น Protector แบบเดียวกับก็อดซิลล่าและมอทราเพราะในอดีตมันได้ปกป้องเหล่ามวลมนุษย์จากภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือแม้แต่กับพวกไททันไม่ค่อยอยากจะเชื่อเท่าไหร่แฮะ ความสามารถของเจ้าเมทูเซล่านั้นค่อนข้างธรรมดา ถึงแม้จะไม่ได้เห็นในเรื่อง แต่ทางโมนาชได้บรรยายไว้ว่าร่างกายของมันสามารถทนการโจมตีได้เกือบทุกรูปแบบ ตัวต่อมากับเจ้าสกิลล่า มีใครตอบผมได้บ้างว่าหนังนี่มันเป็นตัวอะไรกันแน่ระหว่าง แมงมุม ปู ปลาหมึก <laughs> สกิลล่า ชื่อของมันมีที่มาจากอสุรกายทะเลในเทพปกรณัมกรีกที่มีชื่อเดียวกัน จริงๆ ชื่อนางน่าจะอ่านออกเสียงว่าซีล่ามากกว่านะ แต่ส่วนตัวผมชอบชื่อสกิลล่ามากกว่า โดยลักษณะเด่นของนาง นางมีลำตัวคล้ายกับแมงมุม และมีขายาว 6 ขา ตรงส่วนหลังของนางจะเป็นเปลือกหอยขนาดเท่าลำตัว และมีปากคล้ายกับปลาหมึก เป็นดีไซน์ที่ดูพิลึกกึกกือใช้ได้ เห็นและแอบนึกถึงคาทูลูเหมือนกันนะ ถึงแม้รูปร่างหน้าตาของมันจะคล้ายกับสัตว์ขาป้องหลายชนิด แต่มันกลับได้รับการระบุเป็นพิเศษเอาไว้ว่าเป็นปลาหมึก โอเค ทางโมนาเฉลยแล้วมันคือปลาหมึกนั่นเองทุกคน มันถูกพบขึ้นครั้งแรกในทะเลทรายของรัฐแอริโซนา โดยทางโมนาดได้ทำการสร้าง Outpost ที่ 55 ขึ้นมาล้อมรอบตัวมัน ซึ่งในนิยาย Godzilla X Kong Novelization ได้มีการบรรยายเอาไว้ว่าเจ้าสกิลล่าถูกพบอยู่ในท่านอนคว่ำทางโมนาดจึงได้สันนิษฐานเอาไว้ว่านางน่าจะตายแล้ว <laughs> สภาพ จึงทำให้ Outpost 55 ไร้การป้องกันทำให้นางสามารถหนีออกมาได้อย่างง่ายดาย ในเหตุการณ์ที่คิงกิโดล่าปลุกเหล่าไททันทุกตัว สกิลล่าเป็นหนึ่งในไททันที่เดินทางไปที่บอสตัน และได้โค้งคำนับให้กับราชาคนใหม่อย่างก็อดซิลล่า ใน Godzilla X Kong เจ้าสกิลล่าได้กลับมามีบทบาทอีกครั้ง โดยมันได้เข้าโจมตีกรุงโลงและต่อสู้กับก็อดซิลล่า ก่อนหน้านั้นเจ้าสกิลล่ามันได้พยายามกินหัวรบนิวเคลียร์จากหลาย ๆ ที่ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะรวบรวมได้มากพอที่จะท้าทายราชาอย่างก็อดซิลล่า แต่สุดท้ายก็รู้ๆกันอยู่ พลังและความสามารถมันมีขาที่ใหญ่โตและแข็งแรง จนสามารถทำลายสิ่งก่อสร้าง หรือเจาะผิวหนังของก็อดซิลล่าได้อย่างไม่ยาก นอกจากนั้นหนวดของมันยังใช้ในการปั่นป่วนศัตรู ทั้งใช้รัดและจับ หรือจะใช้สกัดขาคู่ต่อสู้ก็ยังได้ ใน comic Godzilla Dominion ได้มีการเปิดเผยเอาไว้ว่าเจ้าสกิลล่ามีความสามารถในการว่ายน้ำที่รวดเร็ว ซึ่งอาจจะเร็วกว่าก็อดซิลล่าที่มีความเร็วปกติอยู่ที่ 40-50 นอต อีกทั้งใน comic Justice League vs Godzilla vs Kong มันยังสามารถปล่อยหมอกพิษ ซึ่งมีอานุภาพมากพอที่จะขัดขวางความเร็วอันสุดยอดของ The Flash ตัวต่อมากับเจ้าไททันสุดแกร่งจากบราซิล เบเฮมอธ เบเฮมอธชื่อของมันมีที่มาจากสัตว์อสูรในพระคัมภีร์ไบเบิล มันเป็นสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น มีลักษณะเป็นช้างผสมฮิปโป แรดและควาย ซึ่งก็ใกล้เคียงกับเจ้าเบเฮมอธใน Monsterverse ที่มีดีไซน์คล้ายสล็อตยักษ์ผสมช้างแมมมอธ โดยมีขาหน้าใหญ่กว่าขาหลังเหมือนกับกอริลลา ดูเป็นดีไซน์ที่แข็งแกร่งกำยำสุดๆ มันเป็นไททันจาก Outpost 58 ใกล้กับเมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล มันได้ถูกปลุกขึ้นโดยคิงกิโดลาเหมือนกับไททันตัวอื่น ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในบอสตัน มันได้เริ่มฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่มันเดินผ่าน โดยเฉพาะในเขตป่าฝนอเมซอน ซึ่งมันได้อาศัยอยู่ที่นั่น ใน comic Godzilla Dominion มันได้สูญเสียงาไปข้างหนึ่ง จากการต่อสู้กับเจ้าอัมฮูลุกที่พยายามบุกรุกอาณาเขตของมัน ซึ่งก็โชคดีที่กอซิลล่าได้เข้ามาหยุดการต่อสู้นี้ได้ทันทำให้เจ้าอัมฮูลุกยอมจากไปแต่โดยดี สำหรับเจ้าเบเฮมอธทางโมนาชได้จัดประเภทของมันเป็น Protector แบบเดียวกับเจ้าเมทูเซล่า มันเป็นสัตว์กินพืชที่รักสงบ อีกทั้งความสามารถในการฟื้นฟูป่าไม้ของมัน ก็เป็นประโยชน์ต่อโลกได้เป็นอย่างดี พลังและความสามารถไม่ใช่แค่ป่าไม้เท่านั้นที่มันฟื้นฟูได้ แม้แต่ร่างกายของมันก็เช่นกัน หลังการต่อสู้กับเจ้าอัมฮูลุก งาที่หักไปของมันก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว อีกทั้งมันยังมีร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆ งาทั้งสองข้างของมันสามารถทำลายสิ่งก่อสร้าง หรือบดขยี้เหล่าไททันได้อย่างไม่ยาก หมายถึงตัวที่เล็กกว่านะ และที่สำคัญอุจจาระของเจ้าเบเฮมอธยังสามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยชั้นดีได้อีกด้วย เรียกว่ามีประโยชน์จนหยดสุดท้าย ตัวต่อมากับควีนมุโตะ นี่ก็เป็นมุโตะตัวที่ 4 แล้วที่โผล่มาในจักรวาล Monsterverse หลังการปรากฏตัวของมุโตะพรามใน Godzilla Aftershock ซึ่งนี่เป็นมุโตะที่มีข้อมูลน้อยมากๆ นอกจากจะมีบทบาทเล็กน้อยในหนังแล้ว ก็แทบไม่มีข้อมูลอื่นเกี่ยวกับนางอีกเลย ลักษณะเด่นของควีนมุโตะมันมีหน้าตาคล้ายกับมุโตะเพศเมียที่มีหนามแหลม รูปทรงคล้ายมงกุฎอยู่ที่หลังทำให้มันได้รับชื่อเล่นว่าควีนมุโตะซึ่งก็เหมือนกับไททันตัวอื่น มันได้ถูกปลุกขึ้นโดยคิงกิโดลาในขณะที่มันกำลังนอนจำศีลอยู่ใต้ห้างสรรพสินค้าในรัฐนิวเจอร์ซีย์และได้เข้าทำลายทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ก่อนที่ตอนสุดท้ายมันจะเดินทางไปที่บอสตันพร้อมกับเหล่าไททันตัวอื่นเพื่อโค้งคำนับให้กับราชาคนใหม่อย่างก็อดซิลล่า ต่อไปจะเป็นพวกไททันที่ถูกเอ่ยถึงหรือมีแค่ชื่อเท่านั้น เริ่มกันที่ตัวแรกกับอแบดดอน โดยชื่อของมันถูกตั้งตามทูตสวรรค์ในพระคัมภีร์ไบเบิล ซึ่งเป็นทูตสวรรค์จอมทำลายล้าง ผู้นำกองทัพตั๊กแตนมาสู่มวลมนุษย์ ส่วนใน Monsterverse มันเป็นไททันที่อาศัยอยู่ใน Outpost 77 ในรัฐไวโอมิง ประเทศสหรัฐอเมริกา มันเป็นหนึ่งในไททันจำนวนมากที่เริ่มเปิดฉากโจมตีมนุษย์ ภายใต้คำสั่งของคิงกิโดล่า โดยในข้อมูลตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยถึงรูปร่างหน้าตาของมัน ก็คงต้องรอดูในอนาคตว่ามันจะได้กลับมามีบทบาทหรือจะถูกฝังลืมกันแน่ ตัวต่อมากับเจ้าอัมฮูลุก อัมฮูลุก ชื่อของมันมีที่มาจากสัตว์ประหลาดน้ำในนิทานพื้นบ้านของชนเผ่าคาลาพูยาในรัฐโอเรกอน ซึ่งเป็นมังกรมีเขาปกคลุมไปด้วยขนลายจุด <laughs> น่ารักชะมัด ส่วนใน Monsterverse มันมีดีไซน์คล้ายมนุษย์ขนาดใหญ่ที่มีรากไม้และซากพืชปกคลุมไปทั่วร่างกาย หน้าของมันคล้ายกับปลาทะเลน้ำลึก มีดวงตาสีเหลืองขนาดใหญ่2ดวง และดวงเล็กๆอีก8อยู่ล้อมรอบ มันอาศัยอยู่ใน Outpost 66 ในแนวหินของสาธารณรัฐโคมิ ประเทศรัสเซีย ซึ่งมันได้ออกโจมตีบ้านเมืองตามคำสั่งของคิงกิโดลาเหมือนกับไททันตัวอื่น ใน comic Godzilla Dominion มันได้เข้าต่อสู้กับเจ้าเบเฮมอธในป่าฝนอเมซอน และได้หักงาของเจ้าเบเฮมอธด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว แม้แต่งาที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยัง ซึ่งมันเกือบจะจัดการกับเจ้าเบเฮมอธได้แล้ว แต่แล้วการต่อสู้กลับถูกแทรกแซงโดยราชันแห่ง monster อย่างก็อดซิลล่าส่งผลให้เจ้าอัมฮูลุกต้องรีบหนีออกจากพื้นที่ พลังและความสามารถทางผู้แต่ง comic Godzilla Dominion อย่างคุณดูจอห์นสันกล่าวว่า มันมีพลังจิตที่แข็งแกร่งมากๆ ร่างกายของมันเป็นเพียงแค่หัวกับกระดูกสันหลังเท่านั้น ส่วนที่เหลือคือมวลพืชที่มันประกอบขึ้นมาเองทำให้การต่อสู้ส่วนใหญ่ของมันเกิดจากการใช้พลังจิตที่แข็งแกร่ง อีกทั้งร่างกายของมันยังแข็งแรงมากๆ จนถึงขนาดหักงาของเจ้าเบเฮมอธได้ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย ตัวต่อมากับบาโฟเมตผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกับชื่อนี้กันนะ โดยมันเป็นชื่อของซาตานในร่างแพะ ที่เหล่าอัศวินเทมพลาร์เคารพบูชากันอย่างลับๆ ในช่วงปี 1307 ส่วนใน Monsterverse มันเป็นไททันที่อาศัยอยู่ใน Outpost 68 เมืองวอลูบิลิส ประเทศโมร็อกโก ซึ่งก็เหมือนกับไททันตัวอื่นที่ได้เข้าทำลายบ้านเมืองตามคำสั่งของคิงกิโดล่า โดยในเรื่องมันได้ปรากฏตัวออกมาเพียงแค่ชื่อเท่านั้น ตัวต่อมากับเจ้าบันยิบ ชื่อของมันมีที่มาจากสัตว์ประหลาดในตำนานพื้นบ้านของชาวอบอริจิน ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของประเทศออสเตรเลีย โดยเจ้าบันยิบมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับหมาบูลด็อกที่มีหางเหมือนกับปลา ส่วนใน Monsterverse มันอาศัยอยู่ใน Outpost 99 ใต้โขดหินอูลูรุ ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งในหนังเราจะได้เห็นมันเพียงแค่ชื่อเท่านั้น ลีเวียธาน ชื่อของมันตั้งชื่อตามสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลในพระคัมภีร์ภาษาฮิบรู ซึ่งมีหน้าตาคล้ายกับงูทะเลยักษ์ คิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับมันบ้างนะ ส่วนใน Monsterverse มันอาศัยอยู่ใน Outpost 49 ที่เมืองล็อกเนส ประเทศสกอตแลนด์ ก็เหมือนกับตัวที่ผ่านมา เราจะได้เห็นมันเพียงแค่ชื่อเท่านั้น มงเคเลเอมเบมเบ ชื่อของมันตั้งตามสัตว์ในตำนานที่พบในหนองน้ำหรือทะเลสาบของทวีปแอฟริกาตอนกลางอย่างลุ่มแม่น้ำคองโก ว่ากันว่ามันมีหน้าตาคล้ายกับไดโนเสาร์ประเภทซอโรพอดอย่างแบคคิโอซอรัส ในนิยาย Godzilla King of Monster ได้มีการอธิบายถึงลักษณะของมันไว้ว่า มันเป็นสัตว์สี่เท้าที่มีหน้าตาคล้ายกับช้างที่ไม่มีหู อีกทั้งยังมีปากเหมือนจระเข้เมื่อมันอ้าปากจะเผยให้เห็นถึงฟันนับพันซี่ เป็นดีไซน์ที่ดูพิลึกชะมัด มันอาศัยอยู่ใน Outpost 75 ใต้โขดหินเจเบลบาเคาประเทศซูดาน เกซาโกแอตชื่อของมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพของชาวแอซเท็กที่มีชื่อเดียวกัน ซึ่งว่ากันว่าเป็นเทพผู้สร้างมนุษย์ที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับงูผสมนก ส่วนใน Monsterverse มันเป็นไททันที่อาศัยอยู่ใน Outpost 57 เมืองมาชูปิกชู ประเทศเปรู ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเป็น Easter egg กันแน่ เพราะชื่อของมันดันไปเหมือนกับมอนสเตอร์อีกตัวจากแอนิเมชัน Godzilla The Series ซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับนกที่ถูกค้นพบในเม็กซิโก เซกเมตชื่อของมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพีเซกเมตผู้ทำลายล้างศัตรูของเทพเจ้าลา ตามความเชื่อของชาวอียิปต์มีลักษณะเป็นผู้หญิงที่มีหัวเป็นสิงโต ส่วนใน Monsterverse มันเป็นไททันที่อาศัยอยู่ใน Outpost 65 ณ กรุงไคโร ประเทศอียิปต์ซึ่งก็เหมือนกับไททันตัวอื่นที่ได้เข้าทำลายบ้านเมืองตามคำสั่งของคิงกิโดราโดยในเรื่องมันได้ปรากฏตัวออกมาเพียงแค่ชื่อเท่านั้น ตัวต่อมากับไทฟอน ไทฟอน ตั้งชื่อตามบิดาของเหล่าปีศาจตามตำนานเทพเจ้ากรีก ว่ากันว่ามันเป็นอสูรกายยักษ์ที่มี100 หัว และมีดวงตาเป็นไฟ อีกทั้งมันยังเป็นพ่อของซีล่า ซึ่งก็เป็นชื่อของไททันในจักรวาล Monsterverse ส่วนใน Monsterverse เจ้าไทฟอนมันเป็นไททันที่อาศัยอยู่ใน Outpost 92 นครวัดประเทศกัมพูชา ซึ่งใน artwork ของ Kong Skull Island ได้มีการเปิดเผยถึงไททันปริศนาที่มีรูปร่างคล้ายกับงูเห่าในนครวัดก็ไม่แน่ว่าเจ้านี่อาจจะคือไทฟอนก็เป็นได้ ยามาตาโนะโอโรจิ ชื่อของมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังกร 8 หัวในตำนานพื้นบ้านของชาวญี่ปุ่น ว่ากันว่ามันเป็นศัตรูคู่อาฆาตของเทพซูซานาโอะส่วนใน Monsterverse มันเป็นไททันที่อาศัยอยู่ใน Outpost 91 บนภูเขาไฟฟูจิประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็เหมือนกับไททันตัวอื่นมันได้เข้าทำลายบ้านเมืองตามคำสั่งของคิงกิโดราโดยในเรื่องมันได้ปรากฏตัวออกมาเพียงแค่ชื่อเท่านั้น คาดว่าน่าจะเป็น Easter egg ที่ ref ไปถึงเจ้ายามาตาโนะโอโรจิหนึ่งในไคจูของโตโฮจากหนังโอโรจิ The Eight-Headed Dragon ปี 1994 มีใครเคยดูบ้างครับ จริงๆ นอกจากพวกตัวที่กล่าวมา ยังมีเจ้าเทียมัตอีกตัว ซึ่งในเรื่องจะโผล่มาเพียงแค่ชื่อเหมือนกัน ส่วนประวัติเต็มๆของมัน เดี๋ยวผมจะเก็บไว้เล่าใน part ของ Godzilla X Kong แทน และตัวสุดท้ายของ part นี้กับซากของไททันปริศนาที่นอนอยู่ด้านนอกถ้ำของก็อดซิลล่าโดยเป็นซากโครงกระดูกของไททันสี่ขาที่มีหนามแหลม แฟนๆ ในตอนนั้นต่างพากันเดาว่า นี่อาจจะเป็นซากของเจ้าแองกิลัสในจักรวาล Monsterverse ซึ่งก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ก็คงต้องรอดูกันต่อไป ว่าเราจะได้มีโอกาสเห็นเจ้าเพื่อนรักสี่ขาของก็อดซิลล่าอีกทีตอนไหน ซึ่งคงไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ สำหรับ part นี้ผมขอจบที่ภาค King of Monster ก่อนนะครับ ส่วนใน Godzilla ปะทะคอง Monarch The Legacy of Monster และ Godzilla X Kong ผมจะเก็บไว้เล่าใน part หน้า ซึ่งถ้าหากผิดพลาดตรงไหนหรือขาดตกบกพร่องประการใด สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผม